เออ ไฟมา โปรตุเกสกุลิตเจนันเกมมิ่งรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA เอ็ม ล้วนรับดึงนักเตะรับฝากขายราคาไม่แพงปลอดภัยแถมยังมีรับเติมเกม FIFA Mobile ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีครับเด็กๆน้องๆหนูๆวันนี้ครับพี่เวเขาทนแรงยุของพี่ไม่ไหวที่พี่แบบกระแนะกระแหนกัดเขาอะน้อง จนเขาต้องเสียเงินให้กาลีน่าพอดีเลยอะครับน้อง เข้าใจปะแล้วก็เขาก็เลยจัดไปหนึ่งหมื่นบาทรัฐบาลไทยครับน้องอันนี้พี่เวพี่เวคาดหวังกี่
เสี่ยเวอ่อนด๋อยเกินไม่ได้เป้ได้ไงเนียโทเนียโท
M อืม
ล้าน M ครับ
เนียโท
ใช่ครับเสี่ยเวเขาอ่อนดอยครับเขาไม่อยากได้เป้เขาจะหวังล้าน M นี่พี่เวเขาหวังจะเปิดเปิดเป้เองครับน้องเดี๋ยวพี่เปิดให้เขาก่อน อืมจะตะโกนเพื่อเมียเด็กๆถาม เดี๋ยวผมจัดให้นะพี่เว พี่เวคือ ไอ ดี หลักผมอะ ไอ ดี หลักผมอะผมเติมไป แปดพัน ผมได้เจ็ดสิบเพชรเอ้ยเจ็ดสิบบอล ไอ ดี พี่เวก็ต้องได้มากกว่าเจ็ดสิบบอลนะถูกปะเพราะเป็นหมื่นหนึ่ง
นะครับ
อ่ะพี่เวอยากกดสองร้อยไหม
กดเลยทีแรกเลย
พี่เวอยากกดสองร้อยเลยเดี๋ยวผมผมแชร์ให้พี่เวดูก่อนเลยดีกว่า อ่ะพี่เวจะได้ดูแบบไม่ delay นะโอเคป่ะพี่เวเห็นยัง
นะครับ
โอเคผมกดเลยนะพี่เว
นะครับ
กดเลยครับ อ่าพี่เวโอเคไหมได้สามบอลทองแต่ตรงนี้ได้แค่ใบเดียว พี่เวโอเคถูกไหม
อ่า
อ่าอาจจะพี่เวจะสองร้อยหรือจะยี่สิบอ่าผมพูดแค่นี้อ่ะพี่เวถ้าเกิดพี่เวโง่พี่เวกดสองร้อยต่อก็ได้เพราะมันจะได้แค่ใบเดียวอ่ะ อืม
แต่แล้วแต่คุณเป็นคนนี่
อ่าผมกดยี่สิบแล้วกัน ผมก็ไม่อยากให้ใครมาหลอกพี่เวแบบไปกดแบบเยอะๆแล้วมันไม่ได้ของดีๆไง เข้าใจผมปะ เนี่ยเห็นปะพี่เวแค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ยปะ แปดสิบเหรียญก็ได้แล้วหกสิบแปดสิบเหรียญมันได้หมดแล้วอ่ะพี่เว ผมไม่เคยหลอกพี่เวหรอกเนี่ยเนี่ยหนึ่งครั้งสองครั้งเนี่ยได้สีทองสามครั้งเนี่ยได้สีทองแดงเห็นปะ ผมไม่เคยหลอกพี่เวนะคือเมื่อกี้ผมกดแค่สามครั้งผมได้การแล้วพี่เวต้องไปกดสองร้อยอ่ะคือซึ่งสองร้อยมัน
ไม่ผมอยาก ผมอยากได้ไส้ในบวกแปดอะ
คุณอยากได้ใบนี้อ่ะคุณจะเอายี่สิบสองที
เออไส้ในอ่ะใช่ใช่
เอส หรอ อ่ะเดี๋ยวผมจัดให้คุณอยากได้กี่ใบล่ะ
เอาใบเดียวก็พอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมจัดให้สอง
เดี๋ยวรวย
โอเคคุณกลัวรวยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมจัดให้คุณเว ไม่ต้องห่วงหรอกอยู่ในมือผมอะ อ่ะเห็นปะ ได้แล้วได้บอลบอลทองแดง จัดให้คุณเว คือตอนนี้ผมกำลังจะผ่านมาครึ่งทางนะคุณเวแป๊บเดียวเราจะหมดไปห้าพันแล้วนะคุณเว
แล้วมันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
อาการมันเหรอ อืมก็ดูเหี้ย
สามสิบเอ็ดเหรียญ
สามสิบเอ็ดบอล ห้าพันสามสิบเอ็ดบอลนะคุณเว คือคุณเวคุณเปิดช้าไงอย่างที่น้องๆบอกอ่ะมีน้องคนหนึ่งเขาบอกเขาทำงานกาลีน่าเขาบอกกิจกรรมมันจะคุ้มสามสิบนาทีแรก
เฮ้ยแต่บอลทองผมได้เยอะกว่าคุณปะเนี่ย
เฮ้ยบอลทองคุณได้เยอะกว่าผมเพราะบอลทองผมแปดพันผมได้แค่เจ็ดบอลทอง
ใช่ไหม
คุณบอลทองมาเยอะ อืมแต่ว่าบอลอื่นๆคุณน้อยไงแต่ว่าคุณเน้นบอลทองก็ได้นะเพราะบอลทองได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าถูกปะ
ใช่ไหม
อ่าใช่ อืม คุณคุณคุณพูดมาสิว่าคุณภูมิใจในการเปิดแพ็คของผมไหมผมมือเกลือไหม
ผมเฉยๆนะ
พูดแล้วแล้วแล้วคือไม่ได้เสียใจใช่ไหม
ใช่
แล้วภูมิใจกับเพื่อนคนนี้ไหมล่ะ
มันก็คงเป็นเรทปกติของคุณละมั้ง
อ่าใช่ขอบคุณมากเพื่อนเพื่อนก็เข้าใจอะไรง่ายนะ และตอนนี้บอลทองทำไมไม่มาเฮ้ย อ้าวเฮีย ลองกดหนึ่งดูดิ โอ้โหน้อง บอลแดงเฮ้ย เฮ้ยทอง
ไม่ผมอยากได้ไส้ไส้ในไงประเด็น
เป็นของมึงไอ้ลูกชิ้นเน่า
ไส้ในลูกชิ้นเน่าเฮียอะไรเฮ้ย เฮ้ยคุณ เฮ้ยคุณผมว่ายี่สิบสอง ที เอส บวกแปดคุณได้ยากว่ะ แต่ผมเดี๋ยวจะเอาตัวอื่นให้เดี๋ยวผมจะเอาตัวอื่นให้ที่แบบมันแพงเหมือนกันแล้วคุณค่อยเก็บเงินไปซื้อยี่สิบสอง
คุณพลาดละ
ที เอส ตอนคนอื่นได้ดีไหม
อ๋อโอเคครับ
โอเค ตอนนี้บอลทองมาอีกแล้วอะ คุณได้บอลทองไปเก้าแล้วอะ
เฮ้ย
อืมเนี่ยเหลืออีกสองพัน โหไม่มาเลยอะเฮ้ยบอลทองอะโอเคบอลทองมาสองอันเลยว่ะ
เฮ้ย
อ่ะเนี่ยคุณได้บอลทองสิบเอ็ดอะ ผมว่าคุณคุ้มนะ
คุณก็เกิน
ผมว่าคุณคุ้มแล้วนะ
เกินแล้วนะ
เพราะว่าคุณได้จากบอลทองคือง่ายๆเลยคุณอาจจะได้บอลรวมแค่ห้าสิบเก้าแต่ว่าถ้าเกิดคุณตัดบอลทองไปสักสามลูกอะบอลทองหนึ่งลูกอะอ่ะผมตีเป็น rate ให้ บอลทองหนึ่งลูกมาสิบสามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วบอลทองแดงมันสามเปอร์เซ็นต์ง่ายๆคือบอลทองหนึ่งลูกอะเท่ากับแบบ เท่ากับบอลทองแดงห้าลูกอะอ่ะคุณเว
จริง
เข้าใจปะแสดงว่าคุณอะต้องได้เยอะแล้วจริงๆบอลรวมคุณได้เยอะแล้วอ่ะไป
เข้าใจ ผมไปคุ้มบอลทองเหรอแต่ผมอยากได้บอลชอนนะ
เออคุณเอาไป บอลชอหน่อยเดี๋ยวผมโทรสั่งให้อะไรอีเวนหิวเหรอหิวไก่เหรอ อือหืออร่อยเลย เฮ้ยไม่ไม่มาเลยบอลทองเฮ้ยโอเคเนี่ยเห็นปะผมได้บอลทองให้คุณละสิบสองใบละ เห็นปะ แต่ว่าบอลรวมอาจจะหกสิบห้ามันอาจจะแบบจบที่เจ็ดสิบเท่าๆผม
อ๋อที่บอที่บอลเยอะๆส่วนใหญ่เขาได้แบบบอลในนี่กันนะดิ
ใช่ที่บอลเยอะๆส่วนใหญ่เขาได้บอลทองแดง ไม่ใช่บอลเงินด้วยนะเขาได้บอลทองแดงเลยครับคุณเวแต่เราได้บอลทอง
ใช่ใช่ จริงจริง
เออ นั่นแหละผมเปิดให้คุณไง โอเคเนี่ยเห็นปะทองแดงส่วนใหญ่เขาได้กันเนี้ยทองแดงเงี้ยส่วนใหญ่เขาได้กันอย่างเงี้ยคุณเว
จริง
น่ะเห็นปะผมไม่มีการขุดบ่อล่อปลาให้คุณด้วยสุดท้ายผมได้เลยสิบสามบอลทอง
เฮ้ย
อ่ะ
จริง
คุณเลือกเปอร์เซ็นต์มาเดี๋ยวผมเฉลี่ยให้
ไม่คุณคุณเลยผมเอาไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะแล้วคุณก็ยัดเลย
อ่ะเดี๋ยวผมจัดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้คุณละกัน อันนี้ผมจัดสัก หกแล้วกันอันนี้ไปสอง อ่ะอันนี้หนึ่ง อ่ะห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ไหม
เอาได้ครับ
อ่ะผมจ่ายให้คุณห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะ อ่ะไป โอเค เฮ้ยผมจัดให้คุณผมจัดให้คุณ อ่ะคุณเอาไม่เกินห้าสิบถูกไหม
ใช่ใช่ถ้าสี่สิบสามสิบก็ได้ไม่ต่ำกว่าสามสิบก็โอเคแล้ว
อ่ะ อ่ะอ่ะสี่สามแล้วกันครั้งที่สองผมให้คุณนะผมให้คุณโอเค โอเคครับน้องๆไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับน้องไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรผมว่ามันก็แตกไม่กี่ทีหรอกผมว่ามันแตกไม่กี่ทีต่อไปผมขอห้าสิบ ต่อไปผมขอห้าสิบน้องๆอ่ะห้าสิบห้าสิบเป๊ะๆน้องห้าสิบเป๊ะๆห้าสิบเป๊ะๆครับน้องชายจัดไปทุกคน
ฮัลโหลเน็ตหลุดเหรอ
ฮัลโหลยังอยู่เพื่อน
อ๋อ
เมื่อกี้เหมือนคอมกูค้างๆว่ะ
อ๋อ
คอมค้างคอมค้างโทษทีเพื่อนแต่ว่าตอนนี้คอมดีขึ้นละคอมดีขึ้นละ คอมกูเริ่มดีขึ้นแล้วเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยสามครั้งติดแล้วว่ะเพื่อน
ได้เหรอ
เสียดิเหี้ย
สามสิบแล้วเปิดสามสิบ
ตีบวกแค่สามสิบพอเพื่อน
เออสามหกเนี่ยเอาละ
อ่ะสี่สิบแล้วกันเพื่อนนะ เออ สี่สิบได้ ไอ้เหี้ยได้แค่สองใบแล้วไงเพื่อนตอนเนี้ย เพราะเมื่อกี้มันแตกไปสามเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าไปโอเคมาน้อง ไอ ดี พี่เวน้องเงิน M มี สองจุดห้า ล้านล้านแล้วก็อีกโห เอาเงี้ยมึงไปนับกันเองแล้วกันเงิน M แม่งมีเท่าไหร่แล้วได้เพิ่มมาเท่าไหร่ อ่ะ อืมเมื่อกี้มีสองสี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เก้าหกลบสองสี่ได้เท่าไหร่วะเก้าหกลบสองสี่ได้มาเจ็ดหมื่นสองเวก็ไม่ได้เยอะนะ เงิน M เจ็ดหมื่นสองไม่ได้เยอะนะเวแต่ว่าถามว่าเพื่อนพอใจไหมเพื่อนพูดมาเลยว่าพอใจหรือไม่พอใจ พูดดิ
ปกติครับ
ทำไมมันพูดคำว่าพอใจไม่ได้เลยเหรอ ฮะ
ไม่ได้
กูเอาโดให้มึงอะกูเอาโดหล่อให้มึงมึงจะพอใจไหมอะเกิดกูเอาโดหล่อให้มึงอะ ไม่ใช่ว่ะ ใครก็ไม่รู้ว่ะ แต่ไม่ไรเพื่อน ดาบห้าสิบมีตั้งเก้าใบเก้าใบรวดเลยไหมหรือทีละใบเพื่อนอ่ะพูดมา
เก้าใบ
อะไรนะ
เก้าใบเลยเสียเวลา
เก้าใบเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้เพื่อนครับไปเก้าใบเพื่อนผมสั่งนะ เพื่อนผมไว้ใจผมอยู่น้อง ไม่ได้เลยว่ะ
ทำไมไม่เดินออกเก้าตัวเลย
ไอ้เหี้ยแม่งใครก็ไม่รู้คูลิบาลี่ สัตว์ เซ็งว่ะเพื่อน แต่ไม่เป็นไรนะเพื่อนมี แม่ง หัวร้อนว่ะน้อง ไป ใบนี้ก่อนใบนี้ก่อน พี่ขอใบนี้ก่อนเนาะ โอ้โห เบเพื่อน
คุ้มน่าดูเลยจะดี
อืม ทำไมมันขนาดนั้นนะ ทำไมอ่ะ มาไฟมาอืไฟมาน้อง อ่ะใบนี้กูว่ามียี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ที เอส ดีๆออกมาบวกห้าเชื่อกูวะกูกูให้เก้าใบ กูให้ทีเดียวเก้าใบ แค่แหละกูให้เต็มที่เลยเก้าใบน้องเอาไปเออไฟมาโหแต่มัน บี ที บี ว่ะ เอส ทีเอโตเหรอ
บีอะไร
เอโตป่ะ เอโตเพื่อนซามาเอลเอโตครับหมื่นสองนี่ดูท่าเต้นซามาเอลเอโตด้วยนี่ตึงดึงหรือตึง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 หรือตึงตึงอ่าเฮียตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟไม่เชื่อ
จะหลุด โอเคเพื่อนเว อ่ะมีมีใบนี้อยู่สามสิบเก้าใบเพื่อนเพื่อนขอซัดหมดเลยนะโอ้โหแต่ทีมเต็มว่ะเพื่อน เดี๋ยวเคลียร์ให้ไม่ต้องห่วงทีมเต็มมาขอเคลียร์แป๊บมาครับน้องๆหลังจากที่พี่เคลียร์การ์ดเสร็จละ ต่อไปเนี้ยหลังจากเนี้ยคือของจริงละที่พี่จะแสดงมึงเห็นนะอันนี้คือไล่ดวงไปก่อน อันนี้คือพี่ไล่ดวงพวกเองเห็นไปก่อนนะ เองจะได้แบบไม่ต้องพูดเยอะ อันนี้คือไล่ดวงพวกเองเอ้ยเลวานจานเวว่ะเอ้ยเลวานจานไวว่ะโอเคเยสเลวานจานไว เลวานจานไวน้องเยสหมื่น เอ็ม มีเวนยี่สิบสอง ที เอส ดิเลวานยี่สิบสอง ที เอส อ่ะ เอาหน่อยเฮ้ยผมไม่ใช่ กา เลวานจอนเว เลวานจอนเวโอ้โหกา ปูโยวะ แม่งอะไรวะ โอ้โห แต่พี่เวบอกสิพี่เวไม่ได้เสียใจเสียใจไหม
เสียใจเลย
ไม่เสียใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคของเขาพี่เวพี่เวเขาเชื่อมั่นในตัวพี่ไง แล้วพี่พี่เวเขาก็รู้ไงว่าพี่อ่ะสามารถทำอะไรให้เขาได้มากกว่านี้จัดไปครับ icon กุลิตให้พี่เวอ่าฮะ icon กุลิต ปูโยดีเวน พี่เวพี่เวอยากได้ icon กุลิตหรือว่าอยากได้ icon มาเทอุสครับหรืออยากได้โดอ้วน
อยากได้ อยากได้โดอ้วนครับ
จัดไปครับพี่เวเดี๋ยวผมจัดให้นะ ผมกดแล้ว ร้อยเก้าพี่เวโดอ้วน สัตว์ไฟไม่มา ลาอูกอนซาเลตอ่ะพี่เว icon ร้อยสิบเอ็ด ผมว่าพี่เวหวังกุลิตได้นะ
ยังไงผมหวังกุลิตผมอยากได้กุลิต
พี่เวอยากได้ไหม พี่เวลุ้นเลยทีมชาติฮอลแลนด์ ซี เอฟ นะครับพี่เวจัดไปครับพี่เว หนึ่งดอก จัดให้ครับ เออไฟมาโอ้โปรตุเกสเหรอยูเซป่ะยูเซป่ะพี่เว ซี เอฟ อ่ะพี่เว
ใช่ครับใช่ครับ
อืมเออดูท่าเต้นพี่เวเอ้ยแต่พี่เวพี่เวบอกว่าพี่เวบอกไม่เน้นตัวดีเน้นท่าเต้นสวยถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะผมจัดให้นี่ท่าเต้นเป็นหนอน เดี๋ยวเต้นชีวิตจริงให้พี่เวดูเลยไหมล่ะแต่วันนี้น้องรักเราที่จะโดนซ่อมต้องเต้นท่านี้นะพี่เว
ได้ครับ
อืมพี่เวเสียงอ่อยนะตอนเนี้ย
<chuckles> อืม
เก้าสิบสามบวกห้าถึงบวกแปดพี่เวหวังปีอะไรครับมี อี บี เอส ยี่สิบเอ็ด ยู ซี เอ พี บี ที บี ยี่สิบสอง แอล แอล เอฟ เอ พี่เวอยากได้ปีอะไรครับ
เอฟ เอ ครับ
อ่ะสั่งผมกดมาคือผมกดเลยเดี๋ยวผมเอา เอฟ เอ ให้แล้วอยากให้ตัวอะไร กาก้าไหม
อยากได้กาก้าเอฟเอครับ
โอเคเดี๋ยวผมจัดให้พี่เวบอกให้ผมกดเมื่อไหร่ผมกด
กด
อ่าโอเคอัตโนมัติ อันนี้เหมือนพี่เวกดเองเลย
ไม่เห็นมีไฟเลยอะ
เอาใหม่พี่เวเอาใหม่เอาใหม่สิ บางทีอาจจะผิดสูตรพี่เวบอกสูตรแล้วมันผิดจังหวะผมเองเดี๋ยวผมเองดีกว่า
ไม่คุณกดเลยผมไม่เอาละ
อ่ะผมกดให้คุณเลยคุณดูเอาละกันผมกดให้คุณอ่ะ
ผมไม่เอา
เออผมกดให้คุณละ โอ้โห เหี้ย เกมเหี้ย พี่เว มาใบสุดท้ายที่เราต้องเดากันพี่เวพี่เวว่าใบนี้ผมจะได้ปีอะไร
กุลิตเอ็มซีได้ไหม โดอ้วนเอ็มซีได้ไหม
พี่เวได้พี่อยากพี่อยากได้กุลิต เอ็ม ซี โด เอ็ม ซี ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่เอา อี บี เอส หรอกมันหวังสูงเกินไป
อ่ะผมจัดให้พี่เวผมกดละผมกดละเพราะเมื่อกี้ดวงลัคนามันได้คุณเว เออนี่ไง เอ็ม ซีบราซิล
เอ็มซีบราซิล
ซี ดี เอ็ม ว่ะ แฟรันโย
เฟเดริยู
โอ้โหสไลด์มาเลยนะอีเวนไอ้แก ไอ้เหี้ย สไลด์มาเฉย แม่งเอ้ยพี่เวใบนี้สี่ใบอะ เก้าสิบหกบวก
อะไรก็ได้เอาให้มัน walk out อะพอละ
มา stat มันเริ่มเท่าไหร่ร้อยสิบเอ็ดเนาะพี่เว บอกเอาใช่ไหมพี่เวอยากได้ไฟฮะอยากได้ไฟมาผมจัดให้พี่เวอยากได้ไฟเดี๋ยว
อยากได้ไฟ อยากให้ลุ้นกันไง
กูจุดให้ไหมล่ะไอ้สัตว์โอเค แอล เอช ว่ะพี่เวเฮ้ยเชฟเชงเหรอ
เชฟเชนโก
เชฟเชงแพงเหรอวะ
สองหมื่น
โอ้โหเบอร์เจ็ดนี่ สามหมื่นห้าครับพี่เวพี่เวดูถูกเชฟเชงโก้นะ ผมจัดให้พี่เวอีกหนึ่งใบ นะครับผมจัดให้พี่เวอีกหนึ่งใบนะ เออ แอล เอช ว่ะพี่เวสเปนว่ะ ซี เอ็ม ใครวะ สเปน ซีเอ็ม
ที่อิเนต้า
เชฟฟาเบกาดครับพี่เวเย่เย่ดูท่าเต้นพี่เว โอ้เป็นไงพี่เวเน้นท่าเต้นสวยผมก็จัดให้ผมเลือกแต่ตัวท่าเต้นสวยๆพี่เวไงจัดไปอีกหนึ่ง พี่เวบอกที่ไม่หวังคือไม่คาดหวังกับมึงอุ้ยแรงเกินไอ้สัตว์ พี่เวโอ้โหไม่มีไฟ พี่เวเขาพี่กูเฮ้ย เขาไม่เป็นไรอยู่แล้วใช่พี่เวพี่เวไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าใบสุดท้ายพี่เวเอาเลยนะ
อืม
จัดให้ครับใบสุดท้ายครับพี่เวต้องคุ้มๆแล้ว คุ้มๆแล้วครับพี่เวใบสุดท้าย
อืม สวยครับ
อ่าครับพี่เว อ่าพี่เวได้เงิน M เจ็ดหมื่นสองนะแล้วก็นักเตะเนี่ยหูอื้อเลยอ่ะเป็นแสน M นะรวมทั้งหมดอ่ะพี่เว
ครับผม
เนี่ยโอเคปะ
โอเคครับ
โอเคเนาะเห็นไหมน้องเจ้าของไอดีเขาโอเคนะมึงอย่ามาบอกว่ามือเกลือมือเหี้ยอะไรนะเจ้าของไอดีเนี่ยได้เลวานมาตัวเดียวก็โอเคแล้ว ไอสัตว์เดี๋ยวพอพวกมึงพูดว่าเฮ้ยมือเกลือมือเกลือเจ้าของไอดีเขายังยิ้มอยู่เลยโอเคครับน้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกัน เปิด icon รัวๆก็ได้เกลือไอ้เหี้ยเปิดกิจก็ได้เกลือไอสัตว์กูพูดเองเลยว่ากูมือเกลือ จบนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยน้องๆเด็กเกรียน icon ดองของพี่เองน้องชายคือตอนนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันมี icon ใหม่คือเอาจริงแม่งกักเว้ยมันมาไม่หมดเว้ยคือต้องบอกก่อนว่าพวกเชฟเชงโก้ยังไม่มานะเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงว่ามาตัวอะไรบ้างนะน้องเอ่อตอนนี้ที่มานะมีกุลิตมีโลธาแมทธิอุสเนาะแล้วก็อารันเชียเลอร์บ๊อบบี้มัว นิสเตอร์ลอยแล้วก็แลนกิกนะครับที่มันมาแล้วก็คือ icon ใหม่มาแค่หกตัวจริงๆมันเหลืออีกประมาณหลายตัวมันเหลือเปเล่เนาะที่ผมจำได้เหลือเชฟเชงโก้อะไรพวกนี้ที่ยังไม่มานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตอนนี้เราหวังกุลิตและผมเชื่อว่าเจ็ดใบเนี้ยอย่างน้อยต้องมี นะครับอย่างน้อยต้องมีครับน้องเอาใจช่วยพี่หน่อยครับน้องเองเอาใจช่วยพี่หน่อยครับ จัดไปครับน้อง เฮ้ยเต้เร่งเหรอแต่ไม่เป็นไรครับน้องเต้น้องเต้เร่งก็ถือว่าน้องเต้เป็นวาจาสิทธิ์น้องเต้ยิ่งเร่งพี่ยิ่งเปิดเร็วครับน้องชายแต่ว่ามึงติดกูร้อยนายเต้ไปแล้วครับน้องใบแรก แค่แหละ พูดว่าใช่ โอ้โหไฟมาอย่างนี้ ฝรั่งเศสวะ ซีดานเหรอ ใช่ป่ะซีดานมาน้องเย้ซีดาน โอเคโอเคใบแรกซีดานน้อง ไม่เกลือ อย่างนี้ถือว่าไม่เกลือนะเพราะว่า icon เดี๋ยวนี้ราคาไม่ถึงหมื่นเราได้ซีดานน้องเราได้ซีดานเราเห็นผู้ผู้แดง เห็นผู้น้าเห็นผู้น้าน้องชายเห็นผู้น้าแต่ว่าว่าแต่น้องชายตอนนี้ใครเข้ามาแล้วไม่เคยกดไลค์ไม่เคยกดติดตามกันอ่ะเองกดไลค์กดติดตามให้พี่หน่อยแค่นี้มันก็เป็นเหมือนกำลังจิตกำลังใจให้พี่มึงเข้าใจป่ะมึงเข้าใจคำว่ากำลังจิตกำลังใจป่ะเออไปกด เม็ดที่สอง โอ้โหแม่งไฟไม่มาว่ะ จอร์ดเบส ซีดาน icon ผมห้าอดีตนอกห้าหมื่นตอนนี้ต่ำฟรียังออกยากเฮ้ยคุณเคนก็พูดเกิน โอ้โห ทำไมไฟมันไม่ออกวะน้อง ไอ้แค่กูเปิดหลายใบขนาดนี้นะเว้ย ซีดานใบแรกซีดานใบสองซีอุย
หวัดดีครับพี่บอลสุดหล่อทำไงให้มีสาวสาวแบบพี่ครับ
ก็เองก็ต้องหล่อแบบพี่อะครับหล่อรวยนิสัยดีมีเวลาให้ผู้หญิงเขาครับไม่ใช่แบบปากดีเลอะเทอะเล่นเกมไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงเขาไม่ชอบน้องชายเขาชอบแบบพี่หล่อนิสัยดีมีเวลาให้อะไรอย่างเงี้ยครับน้องชายเป็นคนดีของสังคมอะไรอย่างเงี้ย ไป ไอ้ใครพิมพ์คาร์ลอสเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลยไอ้สุวกรเดี๋ยวมึงโดนกูหลอกคาลงคาร์ลอส โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ยคาร์ลอสจริงว่ะใบที่เท่าไหร่เนี่ย ใบที่สามใบที่สี่วะ โอ้โหน้องมันไม่มีไฟว่ะการิชาปะ ทำไมมันได้ยากขนาดนี้วะ น้องทำไมมันได้ยากขนาดนี้วะ พี่ถามจริงเหอะ สุวกรแม่งพิมพ์โก้อ้วนเนี่ยมึงพพิมพ์ผิดกันพิมพ์ว่าโก้อ้วนการินชาแม่งมาเลย ไอ้เชี่ย อ่าอีกใบนึงน้องเอามามามา เอาใจช่วยพี่หน่อยวะ icon น่ะการ์ดแม่งก็เติมเป็นหลายบาทนะเว้ยตอบโห เฮสตาหกพัน แค่นั้นแหละไปด่ากูเอ๋อกูกูหลิดมาน้องเต๋าขอบคุณมากที่เองอวยพรให้พี่น้องเต๋า เออไฟมา โปรตุเกสกุลิต ซี เอฟ กุลิตตำแหน่งอะไรวะ ซี เอฟ กุลิต โอ้ยเฮ้ย กุลิตมันไม่ใช่โปรตุเกสนี่ไอ้เหี้ย อือแม่งเต้นท่านี้ด้วยเอสเป็นไง กุลิตมันไม่ใช่โปรตุเกสใช่ไหมแล้วกูแบบมากุลิตอะไรอ่ะ
คุ้มนะคุ้มนะคุ้มการีน่านะลูกชิ้นนะลูกชิ้นนะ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 หัวลูกชิ้นนะ
อืมลูกชิ้นนะกุลิตมันเนเธอร์แลนด์ กุลิตมันฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมลูกชิ้นนะและกูมาดีใจอะไรกับยูเซ่วะเนี่ย คือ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 แบบทั้งที่กูรู้แล้วว่ากุลิตมันเนเธอร์แลนด์อ่ะคือกูจะมากุลิตโปรตุเกสอะไรอ่ะกูกูหลอกตัวเองทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยมันอยู่ผิดย่านมะเนี่ยเฮ้ย หมื่นสามอ่ะ มันไม่ได้เลยว่ะน้องมันไม่ได้ตัวดีๆว่ะ กุลลิตตำแหน่ง ซี เอฟ ถูกแล้วพี่เออแต่มันไม่ใช่ประเทศนี้ไงมาประเทศฮอลแลนด์ไงใช่ไหมเนเธอร์แลนด์น้อง แม่งเอ้ยกุลลิตย้ายประเทศมาหน่อยดิ มาขอเถอะเอาเงี้ยไม่ต้องขอกุลลิตก็ได้ ผมว่าโลท่าแมทธิวอุดมาก็โอเคละ ตอนนี้ขอโลท่าแมทธิวอุดมาคือจบเลยน้อง แค่นั้นพอเนาะ น้องเพราะว่า มันคงไม่ได้หรอกกุลิตอะคนตีนไปครับน้องใบสุดท้ายของ icon ทั้งหมด ขอบคุณมากครับ ค้างครับน้อง เห็นผู้นะ ไฟมาก่อนไฟมาไฟมาไฟมาฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ ซี เอฟ เฮ้ยน้อง โอ้โหดูแม่งเต้นแม่งเต้นท่าท่าสวิง สวิง อือหือ เมื่อกี้น้องกูพูดจริงเล็บกูจิกพื้นเลย น้องเล็บพี่จิกพื้นเลย ฮอลแลนด์ ซี เอฟ มึงลุ้นเหมือนพี่ป่ะ พวกมึงลุ้นเหมือนพี่ป่ะ พวกเองลุ้นเหมือนพี่ป่ะไอ้เหี้ยลุ้นนะ พวกมึงลุ้นนะลุ้นป่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยลุ้นนะน้อง โอ้โห